เมื่อคุณเห็นคนมีคู่เดินผ่านหน้าคุณสิ่งที่คุณจะทำ
รองเท้า sniper พร้อมเสิร์ฟเข้าหัวคุณแล้วครับภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย
เล่นเกมเพราะนอนไม่หลับกับนอนไม่หลับเพราะเล่นเกมใช่แล้วเพื่อนพวกเราร่วมมือกันเพื่อไม่ให้นายนอนยังไงล่ะจงเล่นเกมต่อไปแล้วนอนไม่หลับต่อไปซะความสมดุลที่สมบูรณ์แบบคุณจะเลือกอะไรระหว่างยาเม็ดสีฟ้าวอร์เดนธรรมดากับยาเม็ดสีแดงวอร์เดนแบบ 2D วอร์เดนแบบ 2D นี่น่าสนใจจังเลยอ่ะผมเลือกเม็ดสีแดงแล้วกันนะและทุกคนล่ะเลือกเม็ดไหนคอมเมนต์มาบอกทีให้เพื่อนมึงปลูกอะไรบ้างวะทำไมมึงได้กินผลไม้ทั้งปีเลยอ่ะกูปลูกต้นมะพร้าวเพื่อนปลูกต้นมะพร้าวต้นเดียวกูได้ทั้งขนุนมะพร้าวแล้วก็กล้วย two in one เลยเพื่อนนี่มันต้นไม้ยำรวมมิตรชัดๆ
เวลาเศร้าๆก็มาดูภาพนี้แหละทำให้มีกำลังใจในการใช้ชีวิต
บวมครับไม่ได้โม้เพราะว่าผมมีกระจวนจวนจวน
ใช่แล้วมันบวมเหมือนกูเลยกูมีกำลังใจใช้ชีวิตแล้ว
เมื่อผมกินส้มตำที่ยายทำไว้ อ๋อเผ็ดแท้
โอ้ยเผ็ดแห้งเผ็ดคักเผ็ดแน่โอ้ย
ยายมักจะใส่พริกสักครึ่งกิโลเอาไว้ในส้มตำตลอดเลยครับเพราะลิ้นยายเริ่มไม่รู้สึกแล้วผมที่มาแอบกินก็ร้อนกันเลยทีเดียวนี่คือสิ่งที่ทำลายโนเกียได้
เฮ้โนเกียงั้นเหรอทุบเลย
โอ้ไม่แนนโนสามารถทำลายโนเกียได้เหลือจะเชื่อจริงๆทุกคน
นี่ที่รักบอกฉันหน่อยสิมันเกิดอะไรขึ้น
กาละครั้งหนึ่งแสนนานเมื่อวานนี้มีชายชราคนหนึ่งอายุ 18 ปีได้ขี่ม้าขาวตัวดำวิ่งตะลุยขี้เลนฝุ่นตลบเจอจระเข้ฝูงหนึ่งจำนวนหนึ่งตัวเลยชักปืนสั้นยาวเหยียดออกมายิงจระเข้ปัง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 จำนวนหนึ่งนัดทำให้จระเข้นอนตายและว่ายน้ำหนีไป
นี่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ย
กูก็ไม่รู้นิทานอะไรทำให้กูงงสุดๆ
วันเกิดปีนี้ของยายขอให้ยายสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยตลอดไปเลยนะครับร้านลักมีน้ำปลาไม่บานนี่
หยุดอวยพรให้ยายกูแข็งแรงได้แล้วยายกูเป็นสไปเดอร์แมนแล้วเนี่ยอะโดคอนโดดโลละ50 บาทเดี๋ยวมันควรเขียนว่าอะโวคาโด50 บาทไม่ใช่เหรอไม่ใช่อะโดคอนโดดนี่แม่ค้าไปเรียนภาษาคนคอนมาแน่นอนนี่เจ้าเหมียวแกโดนจับแล้วได้ข้อหามีอาหารเม็ดไว้ในครอบครอง 20,000 เม็ดนายถูกจับแล้ว
เดี๋ยวนะไอ้ทาสมาซื้อมาให้กูถุงหนึ่งกูไม่เกี่ยวอะไรด้วยเลยนะเนี่ย
ไม่แกโดนจับแล้วป้าข้างบ้านท่านหนึ่งถามผมว่า
เรียนจบมีงานมีเงินหรือยังจ้ะลูก
สิ่งที่ผมจะตอบ
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะคนจนละมีสิทธิ์ไหมคะปริญญาไม่มีแต่มีนะคะ แต่นะคะ
นี่คือฉากต่างๆที่ลูฟี่ต้องเล่นกับผู้หญิงในเรื่องวันพีซวันพีซคนแสดง
เสร็จกูละมึงเอ้ยมีแต่ฉากเด็ดๆทั้งนั้นเลยกูต้องได้เล่นหมดแน่นอน
อยากเป็นคนที่หิวใจแต่เป็นได้แค่ฮิวมังกะซอ ทำไมกูได้เป็นแค่ฮิวมังกะซอกูไม่ใช่คนคนนั้นวะนี่เป็นคำคมเอเลี่ยนชัดๆถึงจะทะเลาะกันทุกเช้าแต่เธอก็ยังไม่ลืมหน้าที่นะนี่เลยอาหารเช้าสุดแซ่บแต่มันมีรอยอะไรแปลกๆด้วยวะและขนมปังมันก็เค็มโดยไม่ต้องโรยเกลือด้วยโอ้ชัดเจนเลยรอยตีนเมื่อเพื่อนยืมเงินแล้วไม่คืนสิ่งที่ผมจะทำ
มึงเจอกูแน่
กูไปฝึกวิชาคนคอนมาเรียบร้อยแล้วมึงไม่รอดแน่คำว่ายืมวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้คืนคุณจะไม่ได้คืนอีกต่อไปครับ
ทางที่ดีอย่าให้เพื่อนยืมดีกว่า
คุณแอด Facebook สุนทรภู่ไปเพื่อจะถามสิ่งนี้
ท่านเป่าปีหรือเป่าครุยเหรอครับ
กูแต่งก้อนไอ้สัสรู้หรือไม่คุณสามารถดื่มลาวาได้แค่ครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้น
กูรู้อยู่แล้วเพื่อน และกูก็ไม่อยากจะหามากินด้วย
เพื่อความเจริญเราจะสร้างสิ่งนั้นกัน
รถถังหรือพี่ ใช่รถถังหรือเปล่า หรือว่าโทรศัพท์พี่ ไม่กูจะช่างเฉามงคง เพื่อเก็บความมงคงเอาไว้ให้เราพัฒนายิ่งขึ้น พวกเราจะเจริญ
พี่เซนคูกูคิดได้แค่นี้หรือวะเนี่ย แต่อนิเมะเรื่อง Dr. Stone เป็นอนิเมะที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ทั้งสนุกและให้ความรู้ อย่าลืมไปหาดูกันนะครับ สนุกมากๆ ถึงแม้ว่าผมจะโดน spoil จากพี่พีแล้วก็ตาม นี่คือภาพลูฟี่ใช้ร่างนิกะ
นี่ฉันพลังเต็มที่ OP แน่นอน
ในชีวิตจริง กูก็ใช้ร่างนิกะได้เหมือนกันล่ะมึงอย่ามาโม่ลูฟี่ no คางคกใช้ร่างนิกะ no คนที่ผมชอบเปรียบดังเสมือนตู้เซฟที่ล็อกแน่นหนา skill การจีบของผม
กูมันก็แค่กุญแจเด็กเล่น กูจะไปไขกุญแจตู้เซฟได้ยังไงวะกูจีบสาวไม่เป็น
ใครที่ยังโสดอยู่ตอนนี้นะครับ
ผมแนะนำว่าให้โสดต่อไปมีคู่และทะเลาะกันทุกวันปวดหัวชิบหายเลย
โรงเรียนอาชีวะ ในโรงเรียนสงบสุขสวยงาม ดูเป็นธรรมชาติ โรงเรียนสามัญภาคบังคับ
วายนี่มันสงครามอะไรกันวะเนี่ย นี่กูต้องสอบปลายภาคสอบกลางภาคแล้วก็ต้องจ่ายค่าเทอมเรียนให้ได้เกรด4โอ๊ยปวดหัว
ทำไมมันต่างกันจังวะ โซโลอนิเมะกับคนแสดงอ่ะฮะก็ใช้ได้ซันจิใช้ได้นี่ ลูฟี่ตัวปลอมอ่ะฮะอะไรเนี่ย ลูฟี่ตัวจริง เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้วพี่เท่งกลายมาเป็นลูฟี่ได้ไงวะเนี่ย
ยามจะมองจ้องเธอข้างใดพูดออกจากใจว่าเธอใช่เลย
ไม่มีใคร ผมที่ดูคลิปพี่อีซี่บัวไม่ทัน แล้วมันติดเหลืองก่อน
ไม่ กูกำลังจะดูเขาลบคลิปไปแล้ว
แต่คลิปที่ติดเหลืองผมเอามาอัปโหลดใหม่แล้วนะครับ ไปดูกันได้เลยนะ นี่คือไททัน 60 เมตร มันมองอะไรกูวะนั่นน่ะ
เฮ้ย เนื้อ มันก้อนเนื้อก้อนยักษ์เลยหวานเนื้อ กูจะกินมึง
ไม่นะ ถ้ามึงเจอลูฟี่ บอกเลยว่าเหลือแต่กระดูกแน่นอน มีสายอะไรไม่รู้หลุดออกมาครับ ผมเลยโทรถามศูนย์ซ่อมรถ ศูนย์ซ่อมรถบอกว่าไม่เป็นอันตรายหรอกค่ะ ขับได้สบายใจ ทีนี้ใจผมก็ว้าวุ่นเลย ได้คำตอบจากศูนย์แบบนี้
มันไม่ใช่สายเพื่อน แต่มันมาเป็นตัวเลยนะนั่นน่ะ รีบออกจากรถได้เร็วที่สุดก่อนที่มันจะงับไข่มึง
บ้านเราสร้างเสร็จแล้ว ตรงตามแบบของคุณเลยนะครับ
อ่ะฮะไหนดูแบบหน่อยซิว่ามันตรงหรือเปล่า เอาเฮ้ยบ้านทำไมกูเป็นแบบนี้วะเนี่ยทำไมไม่มีตัวเลขกับคานวะ
เอาก็ได้แบบมาเขียนแบบนั้นนี่ครับ ผมก็เลยสร้างให้
ไม่ใช่กูเขียนได้เป็นตัวอย่างเฉยๆ มึงจบที่ไหนมาเนี่ย
ผมเรียนวิศวะออนไลน์ครับ
ไอ้ฉัดเอ้ย
เมื่อคุณยังไม่กินข้าวเช้า แต่เพื่อนพาออกไปแว้น
นี่เลยต้มมาม่าบนฝารถอร่อยกลมกล่อมได้รับธาตุเหล็กและโปรตีนเน้นๆ นี่สิเขาถึงจะเรียกว่ามาม่าเร็วแรงทะลุนรก
นี่คือที่มาของคำว่าขี้สงสัย
มาทำอะไรเหรือครับ
เอ้ยโยเอ้ยโย
นี่มันอะไรวะเนี่ย <laughs> dark meme ใครที่เข้าใจภาพนี้คุณจะรู้จัก dark meme ที่แท้จริง
แกเอาสมบัติทั้งหมดของแกไปไว้ไหนล่ะโกโรเจอร์ สมบัติของฉันเหรอ ถ้าอยากได้ก็เอาไปสิ ฉันเอาทุกอย่างบนโลกไปไว้กับไอ้ตัวแดงๆนั่นหมดแล้วไปเอากับมันนุ่น
อุ๊ยอะไรเนี่ยทำไมมาตกอยู่ที่กู
ถ้าเติมคำว่ายิ่งความหมายจะเปลี่ยนไป ยิ่งซอยยิ่งเจริญ
<laughs>
ความหมายเปลี่ยนจริงๆนะทุกคน แล้วทุกคนลองเอาคำว่ายิ่งไปเติมกับคำอื่นๆดูนะครับเผื่อความหมายมันจะเปลี่ยนบ้าง POV
ใครเป็นเกย์ยกมือขึ้น ใครไม่ยกก็เป็นเกย์
นี่กูมีสิทธิ์เลือกอะไรบ้างไหมเนี่ยถ้ากูยกมือกูก็เป็นเกย์ถ้ากูไม่ยกมือกูก็เป็นเกย์นี่สรุปมึงอยากให้กูเป็นเกย์มากขนาดนั้นเลยใช่ไหมห้องน้ำสาธารณะ
บางห้องก็สะอาดบางห้องก็ใช้ไม่ได้บางห้องที่ฉีดตูดก็หาย
ห้องน้ำสาธารณะโปรแม็กนี่เลยเป็นห้องน้ำที่ได้เล่นน้ำจริงๆและมันจะมีอะไรแปลกๆลอยตามน้ำมาซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้นะเวลาไปเล่นสวนน้ำ
ว้ายช่วยด้วยฉันเจอแมลงซีดซีดมาสัตว์ซีดซีดมาสัตว์ซีดกูคือแมลงสาบซีดซีดซีด
ในอนิเมะมันจะมีฉากหนึ่งที่ปูมาช่วยทำอาหาร
โอ้ยดีจังเลยปูตัวนี้
เดี๋ยวช่วยทำอาหารนะอาหารจะได้อร่อย
โน
มาช่วยเขาทำอาหาร
กลายเป็นอาหารไปด้วยซะงั้น
แม่ถาม
พรุ่งนี้กินอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้ครับง่ายๆ 2-3 เมนูอ่ะแม่
นี่เลยกูจัดให้เลยมีทั้งไข่ดาวไข่เจียวแล้วก็ไข่ต้ม3เมนูพอดีเป๊ะแม่ไปทำงานก่อนนะ
3 เมนูจริงๆแม่เป็นไข่หมดเลย <laughs> ครูบอกเราว่า
เธอไม่สามารถได้ยินเสียงจากภาพได้หรอกนะ
แต่ไม่ใช่กับภาพนี้ครู ทุกคนได้ยินเสียงเป็นเสียงอะไรครับ
เสียงนี้ใช่ไหม
Putang ina! Si Optimus Prime! Puking inang yan, Optimus Prime!
เมื่อคุณกำเงิน300ไปกินชาบูหมูกระทะแล้วคุณเพิ่งคิดได้ว่า
จริงๆแล้วกะเพราหมูสับ35 บาทก็อิ่มเหมือนกันนะโอ้ไม่นะกูสั่งชุดใหญ่มาเลยกินไม่หมดโดนปรับอีกเศร้าเลยกู
เพื่อเอาชีวิตรอดจากผู้ล่าสิ่งมีชีวิตที่ถูกล่าสามารถปรับตัวเองตามสภาพแวดล้อมในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงได้ผลที่เกิดจากการปรับตัว
มานี่ไอ้ม้าลายกูจะกัดมึงไปเรียกกูเป็นม้าเด็กแว้นมึงตามกูไม่ทันหรอกแว้น180 ซีซี
เดี๋ยวมันก็ปรับเกินไปจนกูคาดไม่ถึงจริงๆกินข้าวกับอะไรดีวะข้าวผัดไหมเพื่อนสไตล์อเมริกาข้าวผัดอะไรอเมริกาของมึงวะนี่ไงข้าวผัดอเมริกาละสินผัดด้วยส่วนผสมของเนื้อไดโนเสาร์
ที่คุณสามารถลิ้มรสได้ในราคา89 บาทสั่งเลยที่ GrabFood
มันใช่หรือวะเนี่ยนุชตั้งใจทำงานต้องทำงานส่งหัวหน้าแล้วเดี๋ยวไม่ทันการเอาจะต้องเลิกงานไปทำงานต่ออีกเนี่ยแมวก็ตั้งใจทำงานเช่นกัน
นี่เลยทำงานเท่ากับทำลายให้หมดเลยงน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 งสร้างความวุ่นวายนี่แหละอีเวนต์ประจำวัน
ในที่สุดผมก็ได้รู้สักทีว่าแมวมันทำงานอะไรนี่คือแรงบันดาลใจในการอ่านหนังสือนี่เลยอ่านถึงบทไหนก็จะได้กินขนมบทนั้นสามารถสร้างความกระตือรือร้นให้เราอ่านหนังสือแน่นอน
แต่สุดท้ายหิวมากเกินไปจนดึงขนมออกมาหมดแล้วก็ไม่ได้อ่านหนังสือเลยนั่นแหละบทสรุปของมัน
ให้เพื่อนมึงอยากรู้หรือเปล่าว่ากูทำอาชีพเสริมอะไรอะ
อะไรเลยเพื่อน
สอนปลาว่ายน้ำเพื่อน
ว่างๆมึงก็ไปโรงพยาบาลบ้างนะเพื่อนนะ
ถ้ามึงพูดอย่างเงี้ยหันตูดมาเลยดีกว่าครับ
หันมาเลยเอามาเอาตูดมา
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับขอบคุณ fan art ท้ายคลิปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย